สวัสดีค่ะสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับวันนี้มาติดตามผลการทำงานของคู่หูมัศจรรย์กับการใช้ในนาข้าวเพื่อทำให้ข้าวนั้นจเจริญงอกงามลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตวันนี้มาอยู่ที่อำเภอตา,าคีจังหวัดนครสวรรค์ที่แห่งนี้ครับเจ้าของไร่นาแห่งนี้เขามีที่อยู่ประมาณ18ไร่แล้ว18ไร่ดีเขาเคยใช้เคมีแล้วนะครับปรากฏว่า ได้มา1 4บ5เกวียนต่อ18ไร่ตอนนี้พอหลังจากเขาใช้คู่หูมหัศาจรรย์แล้วเขาบอกว่าโอ้โหมันขึ้นมาตั้ง18เกวียนต่อ18ไร่มันเป็นอย่างไรกันนั้นและขนาดนี้เธอปลูกมารุ่นที่3แล้วนะครับเราก็รู้สึกว่าอยากจะมาติดตามผลการทำงานอย่างแท้จริงวันนี้มาพบกับเธอครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะโอ้โหมีชื่อมีเสียงว่าอะไรครับบอกเพื่อนๆด้วยครับตัวฉันทำนาอยู่ที่หมู่เจด ตำบลหนองม้ออำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์จ้าชื่อนางทองกาวโพสอนค่ะโอ้โห,โหบอกชื่อเสร็จเลยนะครับมีนางทองกาวด้วยคงสมรสเรียบร้อยแล้ว <laughs> <laughs> มีเงียบอีกนะครับขนาดบอกว่านางแล้ว <c oughs> เอาอย่างนี้ดีวกว่าครับเรามาเข้าเรื่องก่อนของไล่นาของเรานี้มีที่สังหมดกี่ไร่ครับ18ไร่จ้ะ18ไร่นี่เราทํา เขาเรียกว่านานาปังนาปังจ้ะแล้ววิธีการทํานาปังเนี่ยของเรานี่ทำแบบไหนครับทำตีเทือกหวานน้ําตมอาจารย์อ๋อเขาเรียกว่านาหวานน้ําตมใช่นะครับสิบแปดไร่ในตีเทือกแล้วก็ทําการหวานนะครับใช่แต่สิ่งสําคัญผมกําลังจะมาถามว่าเมื่อเรามารู้จักคู่หูเนี่ยเมื่อการปลูกครั้งแรกนั่นเราทํำยังไงกับการใช้คู่หูครับก็หลังจาก คุมเลนหวานแล้วเอาน้ําออกแล้วมันยังไงครับมันกี่วัน<อ>ถึงจะเริ่มใช้คู่หูข้าวเราได้ต้นมายังไม่ทันจะแตกใบเราก็เอามาผสมฉีดกับยาคุมค่าเลยเพื่อให้ลำต้นมันแข็งให้มันแตกใบไวพอเรามาใช้เข้าไปเราผสมกันตอนนั้นมันอายุกี่วันตอนนั้นเจ็ดวัน เจ็ดวันจ้ะเราก็เอาคู่หูมจันทร์คู่มาใส่กระบวกกับน้ําไปก่อนแล้วเราถึงเอายาคุมค่าใส่ลงไปทีหลัง<อ>แล้วเราถึงเอาไปพ่นฉีดอัตราส่วนที่เราใช้ตอนนั้นที่มันเจ็ดวันน่ะ ใช้คู่หูจะยังไงครับอัตราส่วนเขาอะสิบไร่ใช้สองร้อยซีซีแล้วก็อย่างผงผงสิบห้าช้อนสิบห้าช้อนแล้วก็ผสมน้ำขยาเขย่าผสมไขโตัวซานสองร้อยซีซีแล้วผสมน้ำทั้งหมดกี่ลิตรครับสองร้อยลิตรถ้าถังคนเดินนะนะถังคนเดินจ้ะสองร้อยลิตรนี่ต่อสิบไร่จ้ะอันนี้คือสูตรเป็นอย่างนี้สูตรถ้าสิบไร่คือสูตรนี้จ้ะเราพ่นไปทั้งหมด กี่ครั้งครับพ่นยันเก็บเกี่ยวเลยก็ประมาณห้าถึงหกครั้งห้าถึงหกครั้งจ้ะแล้วก็เรามาผสมกะปุ๋ยหวานด้วยถ้าเราจะใช้แต่เครื่องพ่นจ้างโดนบินมันก็สิ้นเปลืองไปอีกเลยเราเอาใส่กะปุ๋ยไททางดินด้วยอ้าวลำต้นมันก็ได้แข็งแกร่งลากเขาเดินดีด้วยอืมจ้ะก็หมายความว่าเราใช้ นี่ใช้คู่หูแล้วเราก็ยังไปไปุ๋ยเม็ดนั่นเป็นปุ๋ยเม็ดอะไรครับปุ๋ยเม C, <ะ>็ดอินทรีจ้ะปุ๋ยเม C, <ะ>็ดอินรีจ้ะซึ่งเราก็ใช้ของอปุ๋ยเม<ะ>็ดอินรีย์ด้วยใช่รวมไปด้วยใช้อินทรีย์เราเอาคู่หูใส่ลงไปให้ไปให้มันบำรุงไปในอินทรีย์เลยมาใส่ลําต้นข้าวแล้วมันก็<อ>จเจริญเติบโตก็ถือ<ไ>ว<ะ>่าเป็นข้าวอินทรีย์ที่เราทําอยู่นั้น<ะ>เอาละรุ่นนั้นที่เราทำนะนะครับ ผมไม่ถามละผมถามก่อนหน้านั้นตอนที่ใช้เคมีอะสิบแปดไร่เนี่ยใช้ทั้งหมดกี่ถุงกี่ยังไงกันโอ้ไร่หนึง่งสิบไร่สามสิบลูกสิบไร่สามสิบลูกใช่สิบแปดไร่ก็ทั้งหมดห้าสิบสีล่ลูกห้าสิบสี่ลูกลูกละเท่าไหร่ลูลูกละพันกว่าบาทพันกว่าบาทโอ้โหค่าปุ๋ยเข้าไปเกือบห้าหมื<พ>่<พ>นเนาะ ก็ใช่แต่พอค่าปุ๋ยค่ายาก็สองแสนกว่าสองแสนกว่าตอนเมื่อตงกสามแสนน่าจะอาจารย์ประมาณเกือบเกือบสามแสนพอมาเจอคู่หูเข้าโหลดหายไปครึ่งต่อครึ่งเลยเหรออุ้ยประหยัดไปเยอะเอาแล้วตอนโรคข้าวโรคอะไรนี่มันมีอะไรบ้างโรคข้าวของเราเนี่ยโรคข้าวของเราแถวบ้านเรามันจะมีเพี้้ไฟเพี้ยกระโดด มันหลายอย่างมันหลายเพียวโหเยอะมากรพวกนี้เนี่ยมีปัญหาตอนที่เราใช้เคมีใช่เราก็ต้องใช้ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าเหล่านี้ด้วยถูกไหมครับจ้าครับผมและตอนที่เรามาใช้คู่หูเนี่ยเราลดไอ้พวกนี้ลงไปไหมโอ้ไม่ต้องใช้จากที่ว่าเราเคยซื้อยาหวานนะ่ะพวก 3G 6G 4G อะไรมาหวานนะ่ะนะไม่ต้องใช้ฉันก็ฉีดคู่หูไปเอาละครับเมื่อเธอบอกว่า ตอนใช้เคมีนะหมดไปสามแสนใช่ตอนที่พอมาใช้ไอ้ห้ากครั้งเนี่ยถูกไหมคู่ผสมร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์บางส่วนเนี่ยนะครับผมแล้วก็ปรากฏว่ามันมียังไงในครั้งแรกที่เราพ่นไปเจ็ดวันน่ะถามผมถามหน่อยโอ้มันรู้สึกว่ามันใบมันตั้งมันเขียวใบตั้งมันพุ่งนะมันมันใบมันไม่แปะนะใบมันตั้งขึ้น ลำลำต้นมันใบมันพุ่งขึ้นครับดีครับเราเราพ่นไปหลังจากนั้นอีกประมาณสักกี่วันถึงเรามาพ่นอีกทีพ่นอีกทีหนึ่งก็ประมาณยี่สิบวันก็ยี่สิบวันนี้ไปไปห้าหกครั้งว่างั้นจ้านะครับจนเก็บเกี่ยวเลยจ้าเอาล่ะครับตรงนั้นไม่มียาฆ่าแมลงเข้าไปด้วยนอกจากยาเพี้ยเมื่อกี้ที่ว่าถูกไหมครับใช่นอกนั้นก็แทบไม่ได้มีอะไรเลยไม่มีต้นข้าวมาต้านทานแข็งแรงจ้านะครับ พอผลผลิตที่ได้แหะครับอตอนมันเป็นเม็ดเป็นดอกเป็นอะไรเงี้ยเล่าผมฟังหน่อยเถอะตอนผลผลิตมันก็ไม่ไม่เป็นเม็ดด่างเม็ดดาเม็ดจะนวนสวยแล้วเม็ดไม่ไม่มีว่า,มาแมลงมันจะมาต่อยด่างดําไม่มไีได้น้ําหนักจ้ะได้น้ําหนักสวยสวยมแมลงไม่มาต่อยมามทำให้ด่างให้ดำไม่ไม่เอาละนั่นคือเม็ดสีสวยจ้ะไอตอนเคมีนะ่ะสิไร่เนี่ย เราได้น้ำหนักข้าวกี่ตันกี่เกวียนกันทีเดียวได้แค่บางทีก็ 12, 10, 15, 14นี่ก็บืนแทบตาย3แสนน่ะนะใช่โหจับแปลงนนนมาใส่แปลงนี่จับแปลงนี้มาใส่แปลงนนต้องทำทีตีให้ได้<อ>ต้องให้ได้คุ้มค่าปุ๋ายขยาอืมก็หมายความว่าในอดีตนั้นนะครับ18ไร่นี่เธอบอกว่านะครับตอนใช้เคมีนะ่ะ นะครับก็ได้ประมาณ 12, 13, 14, 2> 1 2บ3 14สครับใช่เกวียนหรือ14ตันนั่นแหละ,ะต่อ18ไร่หลังจากที่มาใช้คู่หูนะครับแล้วเราเป็นยังไงบ้างครับน้ำหนักของผลิตผลของเราโอ้ดีดีอาจารย์ดี<ม>าจากที่ว่าข้าวดีข้าวเด้งเยอะๆฉันเอาข้าวหกหนึ่งมาทำนะ ข้าวดีเต็มนาเลยฉันก็ยังได้ที่ว่าเอาคู่หูมาครั้งแรกมาทำได้ไปสิบห้าเกวียนข้าวดีดีนแน่นยิ่งกว่านี้อีกเนี่ยเน,ยเนยข้าวละมานเราเนี่ยนะ<อ>นั่นอันนี้ข้าวเราสชพันธุ์อะไรเนี่ยอันนี้หอมปทุมจะ้ะหอมปทุมนะ,ะโอ้นี่คือข้าวหอมปทุมที่เราใช้แล้วมันได้มากี่เกวียนล่ละตอนที่เราใช้คู่หูวระศษจันเนี่ยเราเพิ่งจะมาทําหอมปทุมคราวนี้อ๋อก่อนน,น,นั้นเป็นข้าวพันธอะไรเป็นข้าวแปดห้า ที่ว่าใช้คู่หูมาอ๋อจ้ะตอนที่ทํา8ดห้านั้นตอนเคมีก็ทํา8ดห้าใช่ไหมตอนก่อนที่ยังไม่ได้ใช้คู่หูนั้นทําพวกห้าเจ็ดอ๋อห้าเจ็ดจ้าแล้วพอมาตรงน,นี้เป็นแปดห้าแปดห้าใช้คู่หูเนี่ยใช้คู่หูกับข้าวข้าวผัดเนี้ยนะครับแล้วเราได้กี่เควียนครับได้ไล่เราเกวียนไล่เราเกวียนรู้สึกว่าแปดห้าก็ ห้าเจ็ดจะแปดห้าจะดีกว่าแล้วใช้แต่คู่หูรู้สึกว่ามันจะถูกโลกกันด้วยดูแล้วอ่ะสังเกตด,ดูอ่ะก็แปลว่าข้าวพันแปดห้านี่ถูกไหมครับก็ขอแปดห้าใช่ไหมก็ขอแปดห้าก็ขอแปดห้าเนี่ยถูกใจถูกกระจริตเรามากเลยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะจ๊ะจะสังเกตด,ดูอ่ะแล้วมันลดต้นทุนไปเยอะมากเราได้ตั้งเยอะเยอะเยอะเลยอาจารย์จากที่ว่าค่าปุ๋ยค่ายาเราเนี่ยคราวหนึ่งเนี่ยตอนนี้น่ะคราวหนึ่งก็อยู่ประมาณ แปดเก้าหมื่นทำเจ็ดสิบแปดสิบไร่ยังเก่งก็ถ้าทำหมดเลยแปดสิบกว่าไร่ก็อยู่ประมาณแสนนิดๆบางทีไม่ถึงอะเราเฉพาะตรงนี้เนี่ยเราใช้ไปเท่าไหร่เฉพาะแปลงนี้เลยก็ไม่เท่าไหร่อะ่ะทั้งปุ๋ยทั้งยามันก็อยู่ไม่เกินไม่ถึงห้าหมื่นอะอ๋อเหรอไม่ถึงไม่ถึงเมกกื่อก่อนนี้เราใช้เท่าไหร่เฉพาะแปลงนี้ เฉพาะแปลงเดียวนี่ก็ล่อไปไม่รู้เท่าไหร่เลยไม่อยากจะบอกแล้วไม่อยากจะบอกไปว่าตั้งสองแสนสามแสนสามแสนทำเป็นค่าปุ๋ยค่ายามหมดก็แปลว่าลดลงมาเหลือประมาณห้าหมื่นจ้าถูกไหมครับลดต้นทุนไปเยอะทั้งการค่าจัดกองจัดการาปุ๋ยอะไรนี่ใช่ซึ่ง um. มันก็รวมรวมกันอยู่จ้าจแเราแยกกันไม่ออกจ้ามันรวมกันหลายๆแปลงแต่ปุ๋ยจริงๆเนี่ยจากปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยคู่หูเนี่ยมันลดกันขนาดไหนบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหม จะเคยใช้ห้าสิบสี่ลูกอะมันลดไปประมาณเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอาจารย์ <Yeah. S 2> จ้าลดไปเยอะเยอะมากโอ้โห oh. นี่ก็แค่เธอเปลี่ยนจากนะครับเคมีมาใช้คู่หูมหาัศาจรรย์แล้วเธอก็บอกมันมหาัศาจรรย์มากเลยจะเคยได้14 15เกวียนนะครับต่อไร่แล้วเธอก็บอกว่าเขาเนี้ยได้ไร่เราเกวียนเลยคือ18ไร่ก็ได้18เกวียนเป็นที่อัศาจรรย์ หลังจากนั้นเรามาทําที่คู่หูวิเจันทร์รุ่น2ถูกไหมครับจ้่รุ่นที่2นั้นคงใช้ข้าวสายพันธุ์กอขอ85เหมือนเดิมกอขอแปดาเหมือนเดิมไหมครับก็ทําเหมือนเดิมจ้ะตอนนั้นเราทําเหมือนเดิมทุกอย่างเลยจ้ะสูตรทุกอย่างเหมือนเดิมกับเหมือนเดิมกับคู่หูครั้งแรกจ้ะแล้วผลผลิตมันเป็นยังไงครับมันก็ดีเหมือนเดิมมันโดนฝนเมื่อเดือนพฤศจิกาซะ Oh. ลมฝนมากําลังจะเกี่ยวนัดรถยีสิบองว่าข้าวมันเขียวรออีกหน่อยนัดยีห้าพายุมายี่สสามยบี่ตูปน้ํำออกแล้วก็เกี่ยว oh. ขาดอยู่หน่อยหนึ่งได้สิบแปดเกวียนขาดไปกี่ถังอ่ะขาดไปเ oh. จ็ดสิบถังอ๋อจ้ะคือไอ้อันเก่า่ได้สิปดเกวียนใช้กหหู แต่ครั้งนี้ดันมาเจอสภาพภูมิอากาศจาที่แปรปรวนมีฝนฟ้าก็เลยขาดไปเจกว่าถังถ้าคิดว่าถ้ามันไม่มีฝนไม่มีภูมิอากาศอื่นเนี่ย<อ>เราใช้วิธีแบบเดิมนี่มันจะได้เยอะไหมได้ได้แน่นอนยังไงก็ได้อาจารย์อย่างน้อยกี่ถังอ่ะที่เราเห็นตอน,นทีเเน่เป็นเกวียนอะไรเป็นเกวียนฉันกะไม่ขาดเกวียนกว่าอยู่แล้วทีนี้มันลม้มลงไปแล้วรถมันก็เหยียบใช่ไหมมันก็เป็นน้ําเป็นโคลนน้มันก็ลมมันก็เกี่ยวไม่ได้ เกี่ยวไม่ได้ไอ้ไหน,ดดนใช่ไอ้ไหนที่ควักได้ก็ควักควักไม่ได้ก็เหยียบไปเลยอ๋อเราก็ว่าเขาไม่ได้ก็แปลว่าเราคาดการว่าไอ้ตอนที่เราใช้คู่หูครั้งที่สองเนี่ยน่าจะได้ประมาณกับ20เกวียนว่างั้นมาฮ่าได้มันน่าจะคาดากันเนโอ้โหวลวงโยเลยลวงห้อยยิ่งพูดยิ่งพลั้งพลูครับเพราะว่าทําให้เธอนนั้นรู้จริงว่าทําแล้วดีขนาดนี้ผมยืนอยู่ที่นี่ข้านี้ยังเป็นกอขอแปดห้าเหมือนเดิม หอมปะทุมรอบนี้ทําหอมปะทุมรอบนี้ทําหอมปะทุมครับเปลี่ยนแปลงจากสองรอบเดิมครับคราวนี้ทําหอมปะทุมเนี่ยหอมปะทุมนี่มีอะไรพิเศษเราก็ยังไม่รู้ค่ะเพราะว่าเราเพิ่งจะมาทําครั้งแรกเพิ่งจะทําอันนี้ก็ถือว่าเป็นแปลงทดลองใหม่ใช่ไอ้กขอแปดห้านั้นเข้าใจมาแล้วเข้าใจแล้วรู้แล้วว่าาถูกใจกับคู่หูใช่แต่ว่าหอมปะทุมเนี่ยขนาดนี้เขาอายุกี่วันกี่เดือนครับ จะสิ้นเดือนเนี่ยได้สามเดือนจ้ะสิ้นเดือนในี่สามเดือนนะใช่ตอนนี้การหอมประทุมเราใช้คู่หูยังไงเข้าไปในการดูแลครับก็ใช้เหมือนเดิม10บไร่ก็สองร้อยนี0สอซีซีเหมือนเดิมชุดเดิมเหมือนเดิมเลย,เลยแล้วตอนนี้พ่นมากี่ครั้งแล้วหกสามเดือนเนี่ยสามครั้งแล้วเนี่ยสามครั้งแล้วพ่นไปเมื่อ2องอาทิตย์เนี่ยเนี่ยที่เขียวเนี่ยอะไรแตกต่างอีกเหมือนกันในข้าวพันธุ์นี้ ก็เขามาโดนหนาวช่วงหนาวเดือนมกราหนาวเยอะแล้วก็มาต้นต้นกุมภานะของฉันก็ไม่มาเหลืองเฮ้นังฉันก็อยู่แบบนี้เนี่ยเนี่ยแปลว่าคนอื่นเขาเหลืองกันใช่เราไม่เหลืองไม่เหลืองก็อยู่ทรงตัวแบบนี้เนี่ยอยู่แบบนี้เนี่ยเนี่ยมีน้ําหรือไม่มีน้ําฉันก็อยู่ของฉันแบบนี้เนี่ยเนี่ยครับเอาก็หมายความว่าของคนอื่นเขาเข้าพันเดียวกับเรา พัน<ต>เดียวแต่เขาเหลืองเหลืองมันเหลืองแบบมันได้อากาศหนาวอาจารย์ก็แปลว่าพอไอ้คู่หูเนี่ยถ้าตามความเข้าใจของพี่กาวเนี่ยนะครับมองว่ายังไงครับมันถึงยังเขียวอยู่โดยที่คนอื่นเขาเหลืองฉันก็มั่นใจว่าเออมันมีธาตุพวกธาตุอะไรต่อมีอะไรใช่ไหมล่ะ<อ>มันอยู่ในนี้มันมีธาตุของเขาพอเพียงถึงไม่เหลืองโอ้ดี่ก็ถือว่าเป็นเรื่อง พิเศษมัในฐานะเราเป็นมืออาชีพด้านการทำนานีนทำนานมากี่ปีถามจริงพี่กาโอ้มาอยู่ตาคี44ปีก็ทำนามาตลอด44ปี44ของการพิสูจน์ว่าทำนานเข้ามาโดยตลอดจ้ะเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากว่าถ้าธาตุอาหารมันเต็มต่อให้ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงหรือหนาวไปซึ่งหนาวเนี่ยเขาจะไม่กินปุ๋ยเพื่อนเถอ มันไม่กินอ่ะมันเหลืองแล้วมันได้ลมโยกอ่ะอาจารย์อ๋อมีลมโยกอีกเนอะมีลมมันลมพัดแล้วมันก็ใบข้าวมันก็จะเหลืองเหมือนเขาไม่รับอาหารแล้วอ่ะโอ้นี่มันรวมไหลายอย่างเหมือนกันใช่ใช่ทำยากครับชาวนาก็ต่อสู้กับสภาพภูมิอากาศแต่สิ่งหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือว่าคู่หูเข้าไปตามที่พี่กล่าวว่าถูกไหมครับจสำคัญครับ ผมอยากให้พี่ทรงเกลาได้บอกเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำลังทีกำลังลังเลลังใจอยู่แต่ว่าผมจะไวใจสู้อย่างเรา,อาบอกเขาทีเถอะครับครับอย่าไปลังเลเลยจ้ามีโอกาสเ้วใช้เลยคู่หูเนี่ยแน่นอนเพราะว่าฉันก็ทำนามาเป็นคนชาวตาคีมา44ปีใช้มานักสนักมันก็แก้ไม่ตก เพราะว่ามาเจอคู่หูแล้วมันลดต้นทุนไปครึ่งต่อครึ่งเลยตอนเนี้ยจากที่ว่าเราเคยใช้ปุ๋ยใช้ยาไปมากมากอะ่ะเรามาใช้ตัวนี้แล้วฉีดแล้วลำต้นมันเขียวมันแข็งแกร่งเราไม่ล้มด้วยโดนลมพายุไปก็ล้มนิดหน่อยก็แข็งยอมรับว่าลวงดีเม็ดใสเม็ดเต่งดีจะ้ะโอ้โหท่านผก้ชครับ ข้อสรุปของผมนั้นก็คือตามนั้นเลยนะครับผมเพราะสิ่งที่ทุกท่านได้ยินนั้นคือเรื่องจริงที่พิสูจน์ได้คู่พระจันทร์ครับคงทําหน้าที่นี้ต่อไปก่อนอื่นนะผมขอขอบคุณพี่เกาไปอย่างสูงครับที่มาได้ให้ข้อคิดนะครับทางด้านการทํานาโดยเฉพาะโดยเฉพาะพี่น้องชาวตาคีจังหวัดนครสวรรค์คงรู้แล้วนะครับว่าจะมาสอบถามมีแหล่งที่อยู่ชัดเจนมีที่ทําให้เห็นว่านี่คือหัวใจวัยใจสู้อย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ ที่รักความก้าวหน้าที่ติดตามชมทุกคลิปของคู่หูวิเศรร์และหญิงเกษตรเราสามเกิร์วัพนยังคงทําหน้าที่ช่วยเหลือเกษตรกรทั่วประเทศครับเพื่อช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและพิชิตนะครับกับความยั่งยืนทุกด้านในด้านการเกษตรขอพี่น้องทุกท่านครับมีความโชคดีและมีความสุขกับการทําการเกษตรแบบยั่งยืนวันนี้เราทั้งสองขออนุญ,ญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ วอร,ร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เอ๊ย